ทัศนียภาพที่สวยงาม มองเห็นทุ่งนาที่เขียวขจีและกว้างไกล มองเห็นทิวเขาเรียงรายสลับซับซ้อน ทำให้ผมนั้นรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจทุกครั้ง มองไปทางไหนก็มีแต่คำว่าสบายตา และวัดวาอารามที่สวยงาม ให้ทุกท่านทุกคนนั้นไปสักการะและเยี่ยมชม หลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงเมืองกรุง มาพักใจที่นี่ที่บ้านก๋ง เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในตัวจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ตำบลยม อำเภอท่าวังผา ที่มีศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สวยงาม วัดบ้านก๋ง เป็นวัดในชุมชนบ้านก๋งที่มีความสวยงาม และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน ให้รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วัดบ้านก๋งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ซึ่งภายในวัดบ้านก๋งยังมีกิจกรรมมากมาย ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้สัมผัสและเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน พระครูรังสีธรรมนันท์ เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีมงคล วัดประจำหมู่บ้านบ้านก๋ง ท่านได้มีแนวคิดว่าจะทำยังไงดีหนอ ที่จะให้คนนั้นหันมาเข้าวัด ก็เลยหาแนวคิดวิธีจะเอาความเป็นเอกลักษณ์ของน่าน อัตลักษณ์ของความเป็นพื้นเมือง ศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นมาควบคู่ เมื่อได้มาวัดศรีมงคลบ้านก๋งแล้ว ท่านก็จะได้เห็นความหลากหลายเรื่องราววิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการแสดงตีกลองสะบัดชัย ฟ้อนดาบฟ้อนเจิญของเด็กๆในชุมชน ข้าวซอยแม่อารมณ์ เป็นร้านข้าวซอยที่อร่อยมาก ใครที่เที่ยววัดบ้านก๋งแล้วหิวอยู่ เดินตรงข้ามมาเลยครับ ร้านข้าวซอยนะครับ เป็นร้านข้าวซอยที่มีความน่ารัก แม่ค้าใจดีนะครับ เซนบอกเลยว่าข้าวซอยที่นี่นะครับ สูตรเด็ดมากๆเลยครับ โดยเฉพาะเครื่องเคียงที่แบบไม่เหมือนใคร เพราะว่ามีการคิดค้นด้วยตนเอง แล้วก็บอกเลยว่าอร่อย หรือว่าใครที่ติดอกติดใจอยากไปซื้อฝาก ที่นี่ก็ยังมีสินค้าที่แปรรูปเอาไปฝากได้นะครับ เชิญเลือกเลยครับ ของฝากพื้นเมืองจากกลุ่มเกษตรกรบ้านก๋งนะครับ มีของฝากที่หลากหลายนะครับ แต่ว่าวันนี้แซนอยากนำเสนอคือน้ำพริกนะครับ น้ำพริกของป้านอม อันนี้เป็นน้ำพริกที่อร่อยที่สุด ทุกท่านทุกคนเนี่ยสามารถมาลองซื้อมาลองชิมได้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการของฝากอย่างอื่น ที่นี่ก็มีขาย ไม่ว่าจะเป็นดอกงิ้วมะแขว่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดน่านนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ มีของฝากเยอะมาก มากันนะครับ
ตาแหลวศรีมงคล ตามวันเกิด สานฮักศรีมงคล ข้าวแอนไฟ
กลุ่มคนเฒ่าเฝ้าวัด กลุ่มที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนได้มารวมตัวกันทำกิจกรรมกันที่นี่นะครับ มีสินค้าเด่นก็คือ ทองม้วน สินค้าเด่นในชุมชนที่กรอบ หอม อร่อย หวาน และสดใหม่ในทุกๆวัน โดยที่นักท่องเที่ยวสามารถมาร่วมทำและทดลองด้วยตนเองได้นะครับ โคมล้านนาสัญลักษณ์ของทางภาคเหนือ ซึ่งทางวัดศรีมงคลนะครับ โคมล้านนาวัดศรีมงคลนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นใด เพราะว่ามีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะคือการนำลวดลายของซุ้มประตูวัดศรีมงคลนะครับ ลงมาสแตมป์ลงไปผืนผ้าของโคมนะครับ ซึ่งมีที่เดียวในโลกนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ทุกคนเนี่ยที่มาชุมชนบ้านก๋งก็ต้องแวะเลยนะครับ คือการห้อยโคมประดับโคมนะครับ ของทางวัดศรีมงคลครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง หรือใครที่อยากทดลองในการทำโคมก็สามารถมาเรียนรู้ได้ตลอดทั้งวันของทางวัดศรีมงคลเลยนะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่แซนอยากนำให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เลยนะครับ เพียงตัวผมก้าวออกจากห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ก็จะพบปลายทางที่เป็นธรรมชาติ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาที่สวยงาม ซึ่งความสุขที่ผมหาได้ก็คือบ้านก๋ง จังหวัดน่าน เป็นอีกสถานที่ที่ใครผ่านมาก็ต้องหยุดมองเก็บภาพที่ชวนหลงใหลไว้ในความทรงจำตลอดไป